เข้มข้นโดนใจผู้หญิง เรตติ้งซ่านเสน่หา พุ่งแรงแบบต่อเนื่อง เนื้อหาเข้มข้นตีแผ่เรื่องราวผู้หญิง ที่ลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตในสังคมที่ชายเป็นใหญ่ โดนอกโดนใจผู้ชมแบบทุกช็อต ตีแตกทุกจุด เป็นเหตุให้ อี พี สอง ดราม่าเคล้าน้ำตาของเรื่องซ่านเสน่หา พุ่งกระฉูดจาก อี พี แรกแบบก้าวกระโดด ซึ่ง อี พี สอง ทำไปได้ถึง สองจุดแปด เพิ่มขึ้นจาก อี พี หนึ่ง สองจุดสาม เรียกว่ามาดีจนต้องปรบมือรัวๆ ในขณะที่เสียงชมจากชาวเน็ตก็ถล่มทลาย ในแง่ของบทละครที่ได้รับคำชมว่าดี และทำได้แน่นได้ถึง ซึ่งหากย้อนกลับไปมองที่ชื่อของผู้เขียนบทละคร ก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะ เพราะการันตีได้จากฝีมือการเขียนนักเขียนชั้นครู อย่างอาจารย์ศัลยาสุขานิวัฒน์ เจ้าของนามปากกาศัลยา ผู้ผ่านงานดังๆมามากมาย และโด่งดังในนามละครช่องสาม เช่นดอกส้มสีทอง หรือบุพเพสันนิวาสนั่นเองค่ะ เรียกว่าเนื้อหาเข้มข้น โดนใจใครหลายคนอย่างนี้ คงต้องมารอลุ้นความพีคของซ่านเสน่หากันต่อค่ะ ว่าจะดราม่าและข้นคลักได้แค่ไหน และเรตติ้งจะพุ่งไปได้อีกสักเท่าไหร่